สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่ร้อยห้าสิบห้า ครับ อยากให้สอนวิธีคำนวณเราเกษียณอายุเมื่ออายุ หกสิบ แล้วจะได้เงินจากมาตรา สามสิบสาม เท่าไหร่ขอเป็นสูตรเลยได้ไหมคะ ก่อนจะเข้าสูตรคำนวณบำนาญครับ มาดูสูตรในการหาตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรที่มีผลสำคัญต่อบำนาญก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายครับ ปกติครับ ถ้าค่าจ้างเราเท่ากันทุกเดือนเราไม่ต้อง ไปใช้สูตรอะไรในการ หาฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายทั้งนั้นครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกเดือนมันเท่ากัน เราจะ ไปหารไปคูณอะไรกันไปบวกอะไรกัน สุดท้ายมันก็ได้เท่านั้นแหละครับ อย่างเช่น ทุกเดือนของคุณเนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ทุกเดือน คุณจะเอามาบวกมาลบมาคูณมาหารกันตาม สูตรของการเฉลี่ยเนี่ย มันก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่ดีนะครับ ซึ่งสูตรของการเฉลี่ยก็คือผลรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายมันก็จะมีจำนวนเลขอยู่ทั้งหมด หกสิบ ตัว คุณต้องเอา หกสิบ ตัวนั้นมาบวกกันแล้วก็หารด้วย หกสิบ ก็จะเป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้ามันเท่ากันทุกเดือนเนี่ย คุณจะคิดยังไงมันก็ได้เท่านั้น อย่างเช่น ถ้าทุกเดือนของคุณเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ คุณเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยบวกกัน หกสิบ ครั้ง แล้วหารด้วย หกสิบ ผลลัพธ์มันก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ถ้าหากว่าคุณมี หนึ่งหมื่นห้าพัน บ้าง หนึ่งหมื่นสี่พัน บ้าง ปนกันหลายๆค่า คิดออกมาแล้ว นั่นแหละมันจะเป็นการ เฉลี่ยกันโดยที่ถ้าคุณไม่คิดเนี่ย คุณจะไม่สามารถหยิบเอาตัวใดตัวหนึ่งมาใช้ได้ คุณต้องคิดก่อนในกรณีที่ค่าจ้างไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นที่จะต้องอธิบายให้ฟัง เพราะว่ามันจะไปอยู่ในสูตรด้วยนะครับ ต่อมามาดูสูตรครับ สูตรก็คือด้านบนนะครับสูตรด้านบนเนี่ยเป็นสูตรที่ผมแกะออกมาจากกฎหมาย ส่วนสูตรด้านล่างครับก็คือสูตรเดียวกันกับด้านบน แต่ว่าผมเขียนให้มันสั้นลงเพื่อลดขั้นตอนลง หนึ่ง ขั้นตอน นะครับ เรามาดูสูตรบนก่อนนะครับ ซึ่งสูตรบนเนี่ยผมแกะออกมาจากกฎหมายเป๊ะเลยนะครับ ก็คือตามกฎหมายเนี่ยนะครับบอกว่า เราจะได้บำนาญอยู่ที่ร้อยละยี่สิบ ถ้าเราส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดีพอดี คุณได้ร้อยละยี่สิบ แต่ถ้าคุณส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนทุก สิบสอง เดือน จะได้เพิ่มทุก สิบสอง เดือนละ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า นะครับ สรุปออกมาแล้ว ก็จะเป็นสูตรตามที่คุณเห็นนี้นะครับ วิธีการคิดนะครับ ถ้าใครที่เชี่ยวชาญวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วเนี่ย คุณคงจะรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างเมื่อเจออะไรที่หน้าตาแบบนี้ แต่ใครที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการทำคุณต้องทำจากสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดก่อน อยู่ในสุดก่อน คุณเห็นวงเล็บไหมครับ มันซ้อนกันหลายๆวงเล็บ คุณต้องหาตัวที่มันอยู่ ในสุดนะครับ ชั้นในสุดเลย อันนี้คืออะไรครับอะไรอยู่ในสุดคือคำว่าจำนวนเดือนลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน จำนวนเดือนนี่แหละ มันจะทำให้ ค่าของแต่ละคนแตกต่างกันเพราะแต่ละคนส่งเงินสมทบที่จำนวนเดือนไม่เท่ากันจำนวนเดือนนี่นะครับเราจะ นับได้ก็ต่อเมื่อเรามีการนำส่งเงินสมทบภายหลังวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับเรานำส่งทั้งหมดกี่เดือน ก็นับมาครับ สมมุติครับสมมุติถ้าเราส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนพอดีเนี่ยกฎหมายบอกว่าเราจะได้ร้อยละยี่สิบนะครับจะจริงตามที่กฎหมายบอกหรือไม่ถ้าแทนค่าในสูตรนี้ลองมาดูกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนคำว่าจำนวนเดือนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบในกรณีที่เราส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลองดูนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ จากนั้นทำอะไรต่อครับลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบก่อนนะครับ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่ครับได้ศูนย์ครับเมื่อได้ศูนย์แล้วเนี่ยเอาศูนย์ไปทำอะไรต่อก็คือทำขั้นต่อไปก็คือหารด้วยสิบสอง คุณเห็นวงเล็บนี้ไหมครับทำในวงเล็บเล็กๆนี้ก่อนนะครับจากนั้น ก็เป็นวงเล็บใหญ่นี้นะครับก็คือหารด้วยสิบสอง ศูนย์หารด้วยสิบสองเป็นเท่าไหร่ครับเป็นศูนย์ครับจากนั้นทำอะไรต่อครับได้ศูนย์ ศูนย์เนี่ยก็ไปคูณด้วย หนึ่งจุดห้า ครับ ได้เท่าไหร่ครับได้ศูนย์ จากนั้นทำอะไรต่อครับก็ดูวงเล็บต่อมาครับอะไรอยู่นอกต่อไปอีกก็คือบวกด้วยยี่สิบครับศูนย์บวกยี่สิบเป็นเท่าไหร่ครับเป็นยี่สิบครับ ยี่สิบหารด้วยหนึ่งร้อยก็คือร้อยละยี่สิบนั่นเองนะครับ ร้อยละยี่สิบสมมุติว่าฐานค่าจ้างคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เราเคยรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคนที่ส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนพอดีเนี่ยถ้าเขามีฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เขาจะได้อยู่ที่ สามพัน ถ้าแทนค่าตามสูตรนี้เป็นจริงหรือไม่เมื่อสักครู่เนี่ยผมทำอะไรออกมาต่างๆแล้วเนี่ย มันได้ยี่สิบหารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับเมื่อสักครู่อ่ะลองดูนะครับ ยี่สิบ หารด้วยหนึ่งร้อย แล้วทำอะไรต่อครับ แล้วมาคูณครับคูณด้วยฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายซึ่งผมสมมุติว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คูณด้วย หนึ่งหมื่น ห้าพัน ออกมาเป็น สามพัน เห็นไหมครับ ถ้าแทนตัวเลขลงไปแล้วเราทำตามขั้นตอนก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ถูกต้องเดี๋ยวผมแสดงตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ลองแทนค่ากันดูสมมุติส่งกี่เดือนดีครับส่งสัก สองร้อยเดือนก็แล้วกันนะครับสองร้อยเดือนจะเป็นยังไง อ่ะ ผมค่อยๆกดเครื่องคิดเลขนะครับอันไหนที่คิดได้เลยผมก็จะไม่กดนะครับผมก็จะคิดในใจแล้วก็พูดออกมาเลยนะครับสองร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับได้ยี่สิบนะครับสองร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบได้ยี่สิบครับจากนั้นทำอะไรต่อครับ ยี่สิบ ที่ได้มาเนี่ยไปหารด้วย สิบสอง นะครับ หาร สิบสอง เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น หนึ่งจุดหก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  ครับ มันมีทศนิยมครับ ผมเขียนกำกับเอาไว้ด้านบนครับ ถ้ามีทศนิยมให้ตัดทศนิยมทิ้งก็คือบริเวณที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับ สีแดงเนี่ยกระทำกันออกมาแล้วจนถึงหาร สิบสอง แล้วเนี่ย ถ้าหารออกมาแล้ว มีทศนิยมให้ตัดทศนิยมทิ้ง คำว่าตัดทิ้งหมายถึงตัดออกไปเลย ไม่ใช่ปัดลง ไม่ใช่ปัดขึ้นครับ แต่เป็นตัดทิ้ง หนึ่งจุดหก ตัดทศนิยมทิ้งเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหนึ่งครับ จากนั้นครับหนึ่งเนี่ยที่ได้ในบริเวณสีแดงนะครับ ไปทำอะไรต่อครับ คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ก็เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ทำอะไรต่อครับ บวกด้วย ยี่สิบ เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ทำอะไรต่อครับ หารด้วย หนึ่งร้อย เป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า จากนั้นทำอะไรต่อครับ คูณด้วยฐานค่าจ้าง สมมติฐานค่าจ้างเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราสมมติคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ คูณด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าคุณมีฐานค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วคุณส่ง สองร้อย เดือน คุณก็จะได้บำนาญ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนสูตรข้างล่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมแค่เปลี่ยนคำว่าจำนวนเดือนเนี่ยเป็นจำนวนปีนะครับ แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนเพื่อให้ตรงตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็คือกฎหมายเนี่ยบอกว่าทุก สิบสอง เดือนได้เพิ่ม หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมเปลี่ยนคำว่าเดือนเป็นปีเนี่ยก็ต้องหมายความว่ามันต้องเป็นปีเต็มๆ จะเป็น เศษๆของปีไม่ได้นะครับ อย่างเช่น หนึ่ง ปีกับ หก เดือนอย่างเนี้ยคุณก็ต้องนับเป็นเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น มันจะได้ไปตรงกับ ตัวกฎหมายที่บอกว่าทุก สิบสอง เดือนได้เพิ่ม หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะถ้าไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้วคุณไปนับเป็นปีก็จะไม่ตรงตามกฎหมายแล้ว สมมุตินะครับ ลองแทนค่าดู ถ้าเราส่ง สิบห้า ปีพอดี สิบห้า ลบ สิบห้า เป็น ศูนย์ นะครับ ก็ทำอะไรกันออกมาทั้งหมดได้ ศูนย์ บวกได้ ยี่สิบ ก็จะเป็น ยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย ได้ร้อยละยี่สิบ ของฐานค่าจ้าง ก็ความหมายเดียวกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจากกันนะครับ ผมขอสรุปก่อนว่าคุณต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนสำหรับคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการดูสูตรนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ค่อยใช้สูตรในการคำนวณเหมือนกัน เพราะ ผมจะเอาตามที่กฎหมายบอกนะครับ ว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างผมจะคิดแยกแยกแยกกัน แล้วค่อยเอามากระทำกันในขั้นตอนสุดท้ายจะออกมาเป็นผลลัพธ์ ซึ่งผมคิดว่ามันดูง่ายกว่าสูตรแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบนี้ คุณก็ต้องเริ่มแบบนี้ครับ เริ่มจากสิ่งที่เป็นตรงกลางก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ คุณต้องทำวงเล็บที่มันอยู่ในสุดก่อนเนี่ยครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น หนึ่ง นะครับ จากนั้นครับ ลบกันเรียบร้อยแล้ว คุณก็ต้องทำวงเล็บที่มันนอกออกมาก็คือวงเล็บนี้นะครับก็คือเอามาหารด้วยสิบสองอันนี้คือจุดที่สองนะครับอันนี้จุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองจากนั้นนะครับได้ผลลัพธ์ตรงนี้แล้วเนี่ยจากจุดที่สองแล้วคุณก็ เอามาคูณกับตัวนี้ตัวนี้เป็นจุดที่สามนะครับจากนั้นครับคุณทำในสิ่งที่มันนอกออกมาอีกนะครับก็คือได้ผลลัพธ์แล้ว เอามาบวกด้วยตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่สี่นะครับจากนั้นทำอะไรครับมาหารด้วยหนึ่งร้อยอันนี้คือจุดที่ห้าที่คุณจะทำนะครับจากนั้นครับ จึงมาคูณด้วยฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย อันนี้คือจุด ที่หกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็ ไปทำกับสิ่งที่อยู่นอกออกไปนอกออกไปนอกออกไปคุณก็จะได้บำนาญครับนี่คือสูตรในการคำนวณบำนาญแต่ใครที่คิดว่าสูตรยิ่งดูยิ่งงง ไปทำในวิธีที่ผมทำให้ดู น่าจะง่ายกว่าก็ไปดูที่คลิปที่ผมเคยทำเอาไว้ให้ดูได้หลายคลิปนะครับแล้วก็หนึ่งคลิปนะครับที่จะ กึ่งกึ่งสูตรด้วยนะครับกึ่งสูตรกึ่งการอธิบายแยกนะครับก็อยู่ในคลิปวิธีการ คิดบำนาญนะครับไปดูกันได้นะครับผมแปะไว้ให้ดูที่นี่แล้วและใครจะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ